ออกมาเดินเล่นป่าอีกรอบนะคะ ทุกคน ช่วงนี้เย็นละ 4-5 โมงละ 4 โมงกว่า 5 โมงละ ออกมาเดินเล่น ป่าหลังบ้านนี่แหละ หิมะมันสวยนะ ก็เลยอยากออกมาเดินเล่นอีกรอบ เล่นยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ ชอบค่ะ สนุกดี มันไม่ได้หนาวมากนะ คนเห็นความสวยของหิมะไม่ไหวก็เลยต้องออกมาเดินเล่น ดูสิคะ มันสวยมากเลยอะ ไปเรื่อยๆค่ะ คนเดินเล่นเต็ม รอยคนเดิน ก็เดินกันทั้งวี่ทั้งวัน มีความสุขดีค่ะ เดินเล่นกับหิมะ ดูค่ะดู สวยไหมล่ะ สวยจริงๆ ดูยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ เพราะว่ามันสวยจริงๆ ขาวไปหมดเลย ขาวสวยไปหมด ตรงนี้จะเป็น บ้านสำหรับ เด็กเล็กนะคะ เหมือนเด็กเล็กบ้านเราที่เมืองไทยอะเนาะ เขาจะพาเด็กมาที่นี่แหละ นี่เขาล้อมไว้ห้ามเด็กเข้าไปเล่น ไม่รู้มีอะไร ตรงนี้บริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับเด็กเล่น ไปต่อดีกว่าค่ะ เดินชมไปเรื่อยๆ ไปทางนี้ ช่วงเย็นนี้คนก็เข้าบ้านหมดแล้ว ทำกับข้าว เย็นกินกัน เรากินข้าวกลางวันช้าแล้วก็ไม่หิวแล้ว คงไม่กินอีกแล้วแหละวันนี้ ก็ออกมาเดินเล่น ใช้พลังงาน ดีกว่า ดูบ้านคน วิวรอบๆข้าง ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน เดินเดินเดินจ้า ดูค่ะทุกคนสวยมากเลยค่ะหิมะ โอ้ยสวยที่สุดดู เกาะต้นไม้ ใบไม้ ใบสนต้นคริสต์มาส ดู สวยมากเลยค่ะ สวยสวย เวลาหิมะตกก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะถ้าตกเยอะๆนี่แบบชอบมากเลยค่ะ เมืองหนาวมันจะสวยงามมากเลย ดูในป่า สวยมองไปทางไหนก็สวยมันก็ อดใจไม่ไหวแล้วเนาะที่จะต้องมาเดินเล่นใครๆเขาก็อยากมาเดินเล่นเพราะมันไม่ค่อยหนาวมากด้วยเวลาหิมะตกนะคะ อากาศจะดี ดูอะเกาะต้นไม้ ไม่มีใบเลย หิมะเกาะ ตามต้นไม้สวยค่ะสวย ยังไงก็ ไม่เบื่อ ดูยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ